ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟัง และพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร และเราก็เห็นวันเวลาก็ ผ่านไปเหมือนมีปีกนะครับ เราเพิ่งฉลองปีใหม่ แล้วก็เข้ามาเป็นเทศกาลมหาพรต ตอนนี้เราก็มาถึงสัปดาห์ที่2แล้ว พี่น้องคงจะมีอาหารฝ่ายจิต ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เท่าที่เราสามารถที่จะหาเวลาได้ ขอให้พี่น้องได้มีเวลาสำหรับตนเองบ้างนะครับ บทอ่าน2บทในวันนี้ ก็พูดถึง จากหนังสืออิสยาห์นั้นเขาบอกว่าท่านทั้งหลายผู้มีอำนาจจงปกครองเมืองโสโดมเอ๋ยจงฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ประชาชนแห่งเมืองโกโมราเอ๋ยจงเงี่ยหูฟังคำสอนของ พระเจ้าของเจ้าเถิด จงล้างชำระตนให้สะอาดจงนำกิจการชั่วร้ายของท่านออกไปให้พ้นจากสายตาของเรา จงเลิกทำความชั่ว จงเรียนรู้ที่จะทำความดี จงแสวงหาความยุติธรรม จงช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหง จงให้ความเป็นธรรมแก่ลูกกำพร้าจงปกป้องสิทธิ์ของหญิงม่าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งสมัยของอิสยาห์นั้น ก็ยังเกิดขึ้นในสมัยของเราอยู่พี่น้อง คือ พระเป็นเจ้าก็เตือนเราว่า เมื่อเราผิดไปแล้วก็ให้เลิกที่จะทำผิด แล้วก็ เรียนรู้ที่จะทำความดีแล้วก็ แสวงหาความยุติธรรม ช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหง พี่น้องในสมัยของเรา เวลาที่ได้รับคำเตือน หลายครั้งก็บอกว่ามันแล้วแต่ คำว่าแล้วแต่นี่ก็คือว่าแล้วแต่ใครจะคิดว่าคำเตือนนั้นถูกหรือผิด หรือพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าบางทีก็แล้วแต่ เราจะนับถือเราจะปฏิบัติหรือไม่ก็แล้วแต่เรา อย่างนี้ มันก็จะทำให้เราแทนที่จะดีขึ้นกลับเลวลงนะครับ เพราะพระบัญญัติของพระเป็นเจ้ามีไว้สำหรับลูกๆของพระองค์ที่จะได้เดินก้าวหน้าในหนทางแห่งความจริง หนทางแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เคยมีเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่ เป็นเด็กหนุ่ม ที่ อยู่เป็นคณะนักร้องอยู่ในอาสนวิหารแห่งหนึ่ง เหมือนมีนักวาดคนหนึ่งชื่อเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยพี่น้องก็อาจจะได้ยินมาบ้าง ก็เป็นคนที่วาดภาพพระเยซูเจ้าในงานเลี้ยงมื้อสุดท้ายนั่นแหละพี่น้องคงจำได้นะครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีมาเห็นเด็กคนนี้ก็คิดว่า เหมาะสมที่จะ เป็น ภาพที่เขาจะวาดองค์พระเยซูเจ้าที่อยู่กลาง โต๊ะอาหารนะครับ ที่โต๊ะอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูเจ้านั่นแหละ เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยเขาก็ภูมิใจ แต่หลายปีผ่านไป เมื่อเลโอนาร์โดตอนนั้นก็วาดภาพทีละคนแต่ละคนนี่ต้องใช้เวลาหลายเดือนเนี่ย เมื่อมาถึงภาพหนึ่งที่เขาอยากจะวาด เขาก็เดินไปที่ถนนเพื่อจะได้คนคนนั้น ซึ่งจะเป็นตัวแทนของยูดาสอิสคาริโอตที่ขายพระเยซูเจ้าเนี่ย เขามองหาคนตั้งหลายวันแล้วไม่เจอในวันนั้นก็เดินไปที่ถนน แล้วก็ไปเจอ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ เขาบอกว่าเหมาะสมเหลือเกินที่จะเป็นยูดาสอิสคาริโอต เพราะว่า ดู เป็นคนที่ มีสายตาที่มองดูแล้วน่ากลัวมาก แล้วก็ การแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกโทรม หลังจากที่เขาวาดไประยะหนึ่ง เขาก็ บอกเอาละตอนนี้เราพักนะ เอ๊ะผมเคยพบคุณที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย เด็กหนุ่มคนนั้นก็บอกใช่ เคยพบกัน ในวันที่ท่าน ไปเลือกผมให้เป็นพระเยซูเจ้าและมาวาดตั้งหลายเดือนนะจำไม่ได้เลยครับ และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว แล้วก็ทำตามใจในที่สุดผมก็เจอปัญหา108,000อย่าง ทำให้หน้าตาผมเนี่ยดูดุดันและเป็นคนที่ ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ นี่ก็คือภาพที่พระคัมภีร์อยากจะบอกกับเราในวันนี้พี่น้อง ให้เรากลับใจ แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยดีอย่างที่พระคัมภีร์บอกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าหากเราไม่กลับใจ ก็เป็นกรรมของเราล่ะพี่น้อง เพราะเราจะไม่ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้า ใบหน้าของเราที่เคยสวยงาม ก็จะสูญเสียความสง่างามเหมือนกับเด็กคนนั้น ดังนั้นในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่พระคัมภีร์ในช่วง มหาพรตเน้นหนักเน้นหนาว่า มีใครที่มีอะไรที่ทำให้เรานั้นหนัก ไม่สามารถที่จะเดินไปหาพระบิดาเจ้าได้เราจะต้องกลับใจ ก็คือทิ้งบาปนั้นนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง บรรดาธรรมจารย์ ที่ อยู่ต่อหน้าชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย เขาจะเอาเปรียบคนอื่น และเป็นต้นเขาจะแสดงออกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ มีหน้ามีตาทุกคนจะต้อง นับหน้าถือตา คือใน สมัยก่อนนั้น ในสมัยของโมเสสนั้นน่ะก็มีการ บอกให้ พวกฟาริสีทั้งหลายเนี่ย จะต้อง ชาวบ้านทั้งหมดนั่นแหละครับจะต้อง มีกลักอันหนึ่งไว้ เป็นห้อยคอไป ไปไหนมาไหนนี่ต้องเอากลักนั้นไปด้วย ในกลักนั้นก็มี พระวาจาของพระเป็นเจ้ามันเป็นม้วนเล็กๆนะครับ แล้วก็ มีคำสั่งว่า เพื่อจะให้พวกเราได้ตระหนักว่าเราจะรักพระเจ้าพระเจ้าของเจ้าเนี่ยด้วยสุดหัวใจสุดวิญญาณสุดความสามารถ แล้วก็ จงจำถ้อยคำนี้ใส่ใจไว้ดีๆจงมัด จงห้อยพวกมันเนี่ย ที่ ข้อมือ เป็นเครื่องหมายว่า เป็นสิ่งที่ เราจะไม่ลืม แล้วก็จะห้อยไว้ ที่หน้าผากเนี่ยก็จะได้บอกว่าเราจะไม่ลืมเด็ดขาด ในการ นอบน้อมต่อคำสั่งอันนี้พวกยิวที่เป็นหัวหน้าเนี่ย ก็ ห้อย กล่องนี้ไปไหนมาไหนก็เอาไปด้วย แต่ที่สำคัญคือพวกเขาทำให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้บอกว่านี่นะเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นเขามีตำแหน่งเขามีอำนาจวาสนาเขามีอะไรทุกอย่างที่คนอื่นไม่มีเป็นต้นเกียรติยศ และพระเยซูเจ้าก็ติเตียนเขานะครับ ที่บอกว่าทำกล่องที่ธรรมดาเล็กๆเวลาเอาออกมาก็อ่านได้เนี่ยอันนี้ทำให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะให้คนนับหน้าถือตาบอกว่าเขานี่ศรัทธาจริง และพระเยซูเจ้าก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ สิ่งที่พระองค์นบยกยอหรอกแต่เป็นสิ่งที่พระองค์ รู้สึกจะติเตียนทุกๆคน ที่หน้าไหว้หลังหลอก แล้วก็ความประพฤติของเขานั้นไม่ตรงกับใจของเขา ที่ทำอะไรออกมานั้นก็เป็นเพียงจะให้คนอื่นเขาได้ นับหน้าถือตาเท่านั้นเอง ดังนั้นเราจึงพี่น้องครับ เราจึงต้องหันกลับมาดูตนเองว่า เราถือศาสนาคริสตังของเราเนี่ย เราถือเพื่อให้คนอื่น ยกยอเรา เราถือเพื่อให้คนอื่นเชิดชูเรา เราถือเพื่อให้คนอื่นนั้น มาชมเชยหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ไม่ได้รับบุญอะไรเลย เพราะสิ่งที่จำเป็นนั้นก็คือหัวใจ จริงไหมครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์